ไม่มีคนอยู่
ถึงแล้วอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
รอบที่
3-4 ไม่รู้ล่ะ คือเมื่อก่อนเราเอาน้องสองมาไง แล้วเราก็นอนตรงนู้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี มาประเดิมฝนเลย โอ้โห นี่ชุดใหม่ มาลองชุดครับ มีเวลาแค่สัก2วันก็เลย เอาชุดมาลองหน่อยเลยโดนฝนเลย ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชุดใหม่อันนี้นะฮะ MODEKA ซื้อมาเรียบร้อยก็ต้องมาลองนิดนึง เดี๋ยววันนี้ ไม่ได้มานอนเต็นท์หรืออะไรใดๆครับ มานอนบ้านทาซาน นี่เราจองที่พักอุทยานไว้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าบ้านทาซานจะน่ารักแล้วก็น่าพักขนาดไหนเนาะไป ตามไปดูด้วยกันครับ รอบนี้เราเอาพี่ละพินมาเหมือนเดิมนะครับ ต้องบอกว่า อันนี้รีวิวเส้นทางเลยนะ ทางดี 100% จะลดอะไรก็มาได้มาเถอะ เที่ยวกัน ถือว่าเป็นการ อุดหนุนแล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนนะครับ ทางดี 100% บอกเลย โอเค เดี๋ยวไปดูบ้านพักกันดีกว่า อาบน้ำไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่บนบ้านทาซานครับ เบอร์อะไรไม่รู้ว่า101อันนั้น102มั้ง ก็ทำการจองมา 1,500 บาท คือยากกว่า ขี่รถมาที่นี่ก็ขึ้นบันไดขึ้นมานี่แหละ และที่เซอร์ไพรส์มากคือ น้ำแดง ห้องน้ำเขามีห้องน้ำในตัวนะ แต่น้ำแดงมากแดงจน ไม่น่าจะอาบได้อะ ทำไงดี คือ 1,500เนี่ยเรา บ้านพักดีๆในอีต่องเพียบเลยนะ แล้วก็มาเจออะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เฟลนะ สงสัยจะได้มาครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ทองผาภูมิ เดี๋ยวคิดวิธีก่อนอาจจะไปอาบเจ้ากระดิ่งไหม เหรอ ตอนนี้เราพยายามเปิดน้ำทิ้งล้างท่อไว้ก่อนเผื่อมันจะหายแดงแต่ถ้าไม่หายก็ เดี๋ยวน่าจะต้องไปอาบที่อื่นแหละ เพราะอาบในนี้ไม่ได้เลยคือกลิ่นสนิมมันแรงมากนะ ให้ดูภายในห้องพักดีกว่านี่ 1,500 บาท แบบ nothing เลยเนี่ย ไม่มีไฟ ไม่มีพัดลม มีน้ำ2 ขวด ไฟไม่เปิดให้น้ำแดง นี่คือสภาพห้องน้ำนะฮะ น้ำแดงแป๊ดเลย ฉันจะอาบยังไงไหว ดูนะฮะ นี่แต่งตัวไปไหนเนี่ย
เล่นน้ำตก
มันตกอะไรอ่ะ
ตกกระดิ่ง
โอ้ ไป หลังจากเราเจอวิบากกรรมนะฮะที่พักเรา นี่
มันก็ต้องมีสุขบ้างทุกข์บ้าง
แต่น้ำมันแดงนะมันอาบไม่ได้เลยอะ
ปะปนกันไป เฮ้ย ปิดน้ำแล้วค่ะ
ไป โอ้แล้วดูทางขึ้นนี่
แต่เขาสวยนะ
โอ้ ไปขึ้นไป นี่เป็นแบบดั้งเดิม ดูลำบากหนักกว่า ที่เราพักอีกนะปัญหาคือ น้ำมันแดงตอนนี้แต่ ไม่รู้ทำไง จอดใต้ซุ้มไผ่ ร่มรื่นมาก จะไปไหนก่อนอ่ะเล่นน้ำตกก่อนเหรอ
ไปน้ำตกก่อนก็ได้
แล้วไปเนินอะไรนั่นเหรอ
เผื่อแบบใช้เวลาเดินนาน
เนินอะไรนะช้างศึก
เนินช้างถึก ใช่หรือเปล่า
แต่มันมีไอ้ที่จุดชมวิวชายแดนด้วยนะไม่เคยไปอ่ะ
ถ้าไปสิ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ขี่มาทางขวานี้จะง่ายกว่า
อืม
ไปเล่นน้ำตกก่อนครับ
ถึงลานจอดรถแล้ว
ทางที่เรากิน
แต่ร่มๆมาจอดร่มๆ เห็นไหมเขามีตัวอย่างจอดอยู่
เราจะไหวไหม
โอ้ แค่ลงเดิน
อะไร นี่ล่ะแถวเนี้ยไอ้ โอ้ย ตายเลย ขึ้นเขานั่นมันขึ้นมาแล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย
ไป
ถึงเมื่อไรนะ
แล้ว
อยู่เขาอยู่กับเขาหรือเปล่า จอดตรงไหนได้
นี่ก็ล่ะ ไม่ใช่รถหมด นี่แล้วเราก็จอดรถตรงนี้
ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะเรานี่นะ อันนี้เราอยู่เนินช้างศึก น่าจะเป็นที่ปฏิบัติการของตำรวจตระเวนชายแดนแหละ แล้วก็เรามาหลายครั้งจำได้เมื่อก่อนเอาหนูแดงมาเอาดูคาตี้มาได้ขึ้นมาเอามอไซค์นี่แหละครับแต่ตอนเอาน้องสองมาไม่ได้ขึ้นสักรอบเลยเพราะว่าทางขึ้น โอ้ทุรกันดารมากแล้วรถเก๋งเราน่าจะขึ้นไม่ไหว เขามีป้ายนะบอกว่ารถเล็กห้ามเข้า รอบนี้พี่ละพินก็จัดให้หน่อยนะ ขึ้นมาถึงจนได้ ทางขึ้นก็หลุมแบบ คือมอเตอร์ไซค์ใต้ท้องเตี้ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับก็ ค่อยๆขับขึ้นมาก็จะได้เห็นภาพ แบบนี้นี่ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า ไม่รู้ฝั่งนู้นเป็นพม่าหรือเปล่านะครับ เทือกเขาสลับซับซ้อน ฝั่งนี้น่าจะเป็นบ้านอีต่อง แล้วก็ที่เราอยากไปคือถ้าเกิดเห็นมีธงชาติเห็นไหม ธงชาติคู่กันสองอันนู้นในกล้องไม่รู้เห็นป่ะนะฮะ เราอยากไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะมันเป็นจุด ข้ามแดนมั้งระหว่างไทยกับพม่าหรืออะไรซัมติงนี่แหละ ไปได้ไหมอ่ะ แนวเสาธงแนวเสาธง นี่คืออะไร เห็นไหม
ใช่ จุด สารไมตรีอะไรก็ไม่รู้สักอย่าง
นี่เหรอ คาใจมาหลายปีนะรอบนี้เราเอาซะหน่อย ไปดูช่องพรมแดน
มิตรภาพ อันนั้นเสาธงอันนั้นเสาธง ใช่ไหม นี่ไงสายสัมพันธ์มิตรภาพเมียนมา สุดเขตประเทศไทย ช่องมิตรภาพ
เดี๋ยวไปดู หน่อยตอนนี้เราอยู่สุดชายแดนไทยพม่าครับ ก็นี่ สายสัมพันธ์ไทยเมียนมานะฮะจริงๆเราก็เป็นคู่แค้นคู่รักกันมาตั้งแต่อดีตชาติปางก่อนแล้ว <laughs> ตอนนี้เราอยู่เป็นชายแดนซึ่งเขาห้ามบันทึกภาพนะเราก็เลยไม่หันภาพไปทางด้านที่เป็น ชายแดนนะครับเอาแค่นี้พอ นะเดี๋ยวเราไป ชมด้วยสายตาของเราแล้วก็เก็บภาพความทรงจำด้วยสายตาของเรา กับ ชายแดนสุดเขตประเทศไทยฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ตรง ธงชาติแล้วครับ แล้วก็มองเห็นนู่น เนินช้างศึก ลิบๆนู่นเลย ไปหาเสบียงดีกว่า นี่ตั้งแต่เรามานี่เราพักที่นี่แค่รอบเดียวเองนะที่มากับ พี่ยักษ์เนาะ อยู่แถวๆนู้นอ่ะนี่ก็เป็นโฮมสเตย์หมดเลยนะแล้วก็มีบึงน้ำ ก็ชิลดีนะ แต่เราไม่ค่อยชอบ แบบ แน่นๆเนี่ย Good morning Morning ครับ โอ้ย สดชื่นมากเลยเช้านี้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ถ่ายบ้านทาซานให้ดูเป็นจริงเป็นจังนะอันนี้เดี๋ยวถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับ โอ้วุ่นวายดราม่าเมื่อคืน
นิดนึงนิดนึง
ดีเดี๋ยวให้ดูห้อง
ก็ต้องมีกันบ้างนิดหน่อย
คือห้องมันก็ เรียบๆนะ ไม่ได้มีอะไร มีเตียงมี พัดลมเราต้องเอามาเอง แล้วก็ตอนนี้น้ำในห้องน้ำดีแล้วล่ะ เมื่อวานนี้เราเปิดทิ้งไว้นานพอสมควรนะ แล้วมันก็
ใส่ละ
ใสแล้วเดี๋ยวมาดู คือตอนนี้ก็ใสแล้วล่ะน้ำเนื้อมันก็
อืม
คือเมื่อวานนี้แดงใช้ไม่ได้เลยนะตอนนี้ก็ดีแล้ว พี่เจ้าหน้าที่ก็อาจจะมาทำแล้วก็เมื่อวานนี้ ต้องขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ด้วยที่มาทำไฟให้เพราะว่า <laughs> ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มีไฟเลย ก็เลยโทรไปหาเบอร์ของเจ้าหน้าที่เขาก็เลยมาทำให้อยู่ชั่วโมงกว่านะ
อืม
แล้วไฟก็ติดแล้วเขาก็เปิดให้เราทั้งคืนแต่เราก็ไม่ได้ใช้เราก็หลับนะครับ
อันนี้เขาบอกว่าเปิดเนี่ยมีป้ายอยู่เนี่ย
จริงๆเปิดถึงแค่ สองทุ่มครึ่ง
ใช่เปิดไฟอ่ะ 6 โมงแล้วก็ปิด
แล้วก็จะปิด
สองทุ่มครึ่งแต่เมื่อวานเรามาทุ่ม ไฟไม่มี
ดีเอาไฟมาเอง
เออเราพกไฟมาของตัวเอง มันก็จะเป็นบ้านสองข้างนะ บ้านคู่กันแต่อยู่ในที่สูง
เขาห้ามทำอะไรบนบ้านนะ
แบกขึ้นมาก็ไม่ไหวแล้วเหอะ
เดี๋ยวไปหากาแฟกินดีกว่านะเดี๋ยวไปเก็บภาพ บรรยากาศแล้วก็เดินเล่นนิดหน่อย
ดูซิสูงไหม
สูง จุดที่เสียวที่สุดในการมาพักบ้านทาซานคือ ไอ้บันได step แรกที่ขึ้นมามันเป็นบันไดวนแล้วก็ ไอ้ ตัวบันไดมันแคบ
ขนาด
ต้องระวังมากๆเลย
ไม่เหมาะกับผู้สูงอายุ
โอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะ เนี่ยแคบมากเลยครับ ต้องวัยรุ่นน่ะพักได้หน่อย
เนี่ย มันเท่าเท้าเลย เล็กเล็กกว่าอีก
เดินลงมาแล้วก็ต้องเดินขึ้นเนินไปอีกนะ ไม่ค่อยมีหมอกนะ อันนี้ เขาเขียนป้ายว่าจุดชมวิวเนินกูดดอย แดดแรงจัง นี่ช้างพลายคือนี้เหรอ ช้างเผือกต้องอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม โอเคครับจากนี้เราเดินทางกลับบ้านแล้วฮะเดี๋ยวระหว่างทางอาจจะแวะที่เขื่อนวชิราลงกรณ์ดูวิวสวยๆหน่อยแล้วก็คงหาอะไรทานนิดๆหน่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่า สถานการณ์ดีขึ้นหลังจากพี่เขามาดูเรื่องไฟให้เมื่อคืนนะครับแล้วก็ น้ำก็ใสขึ้นนะครับนอนหลับเมื่อคืนก็สบายอากาศเย็นนะฮะ ก็พี่ๆเจ้าหน้าที่น่ารักทุกคนเลยนะครับคอยแนะนำเส้นทางเดินอะไรเงี้ยน่ารักดีนะครับแล้วก็ช่วยเหลืออย่างดีมากๆก็ มีโอกาสว่ามาเที่ยวกันดูที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับจากนี้กลับแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่รอบหน้าครับนะส่วนจะไปที่ไหนเดี๋ยวว่ากันอีกทีครับลาไปก่อนฮะRIDE WITH HEART นะครับ